สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ เป็นไงคะ ค่ำคืนนี้มีความสุขดีไหมคะ อ่าสวัสดีค่ะ คุณน้องเอ คุณพี่พศค่ะ ค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นค่ำคืนวันอาทิตย์ ซึ่งก็เป็นปกติของพวกเราชาวอะไรคะ ชาวคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีกิจมาก มีภาระมาก วันอาทิตย์อย่างนี้ก็จะต้องตัดเตรียมตนเพื่อกิจการภาระในวันรุ่งขึ้น ดังนั้นก็จำนวนคนฟังธรรมก็จะน้อยโดยปกตินะคะ แต่ท่านเหล่านั้นก็มักได้ยินว่านะคะ มักได้ยินว่าไปฟังติดตามเอาฟังย้อนหลังค่ะ ทักทายพี่เฮียยางนะคะ สวัสดีค่ะ อนุโมทนาพวกเราก็ทักทายด้วยกันนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ถนัดในการพิมพ์ในการแสดงออกนะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออก ก็คือน้อมจิต น้อมจิตของเราเนี่ยนะคะ เจาะจงต่อชื่อที่เราอ่าน เช่น เจาะจงต่อชื่อที่เขาเขียนว่า เอปุน อย่างเงี้ยค่ะ เราก็น้อมจิตว่าก็ขอให้บุคคลผู้นี้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ขอให้ท่านมีความสุขได้อารมณ์อันเลิศนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราน้อมตั้งใจนะคะ กล่าวคำนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยกันก่อนที่จะนั่งฟังธรรมค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอน ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตาเจ้า นับแรกแต่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ จนถึงสมมุติสงฆ์ในปัจจุบัน ขอทักทายท่านด้วยคำว่าสวัสดี ขอให้ท่านมีความสุขอันเกษม มีมรรคผลนิพพานเป็นที่พึ่ง ขอให้ท่านมีกุศลจิตเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก บุญใดที่ท่านตั้งใจมุ่งหมาย กระทำแล้วขอให้ท่านมีวิริยะสติสมาธิปัญญามีความเพียรที่จะทำให้กองบุญนั้นๆสำเร็จขออนุโมทนาค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะเอาละค่ะ วันนี้เป็นวันค่ำคืนวันอาทิตย์แล้วก็ถือว่าเป็นอาทิตย์สิ้นเดือนด้วยค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เดือนแปดแล้ว เห็นไหมคะ วันคืนล่วงไปล่วงไป ผ่านไป ไม่มีอะไรที่จะ หยุดยั้งวันและคืน เดือนและปี เผลอเพียงไม่กี่ขณะแห่งเวลา กระแสชีวิตของปีนี้ วันเดือนของปีนี้ก็ล่วงมาถึงเลขแปดแล้ว เดือนแปดแล้วค่ะ นะคะ เป็นไตรมาสเกือบจะสุดท้ายแล้ว เหลืออีกเพียงน้อยนิดเองฮะ นะคะ เท่ากับว่าปีนี้เดินการการเวลาเดินล่วงหน้าเดินทางไปแล้วสามส่วน เหลืออีกหนึ่งส่วนคืออีกเพียงสี่เดือน ถ้าสามส่วน สามสี่สิบสอง ถ้าสองส่วนที่เดินเดินทางล่วงหน้าไป บุญและกรรมของเรา บางอย่างสำเร็จแล้ว มีกี่อัน ติ๊ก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  คำนวณคร่าวๆ มีกี่อย่าง ที่ยังไม่ได้ลงมือทำเลย และมีกี่อย่าง ที่เราได้รับ และได้รับผล แห่งกรรม ที่สำเร็จแล้วนั้น มีกี่อย่าง อ่ะ เฉลยนะคะ เฉลย พากันคิดนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมา จนกระทั่งถึงเดือนแปด ศีลกุศล การน้อมนำตนไปประจำอยู่ในศีล ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เราทำสำเร็จแล้ว มีประมาณเท่าไหร่ นะคะ มีประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบแห่งชีวิตที่ผ่านไปแปดเดือน มีประมาณเศษหนึ่งส่วนห้า หรือมีประมาณ เศษหนึ่งส่วนสองของชีวิตที่ผ่านไป หรือ ไม่ได้เศษส่วนใดๆเลย คือรักในศีลแหละ ยกย่องเหรอ ยกย่องคุณงามความดี นะคะ เห็นประโยชน์ในการเจริญศีลล่ะ นะคะ แต่เรายังไม่ได้เอาชีวิตของเราเนี่ยไปประจำอยู่ในบทบาทของศีล จิตยังไม่มีความยินดีที่จะงดจะเว้นจากบาปห้า นั่นแปลว่าแปดเดือนที่ผ่านไปแห่งปี เรายังไม่ได้เศษส่วนแห่งกุศลศีล อ้าว แปะไว้ก่อน อันนี้ยังไม่ได้ ถ้าใครได้แล้วก็แปะไว้ก่อน อ๋อ เศษหนึ่งส่วนสองของแปด แปดเดือนที่ผ่านไปในปีนี้ นั่นก็ถือว่าอ่ะนะ ชีวิตเราไม่เปล่าดาย ชีวิตเราได้ที่พึ่ง นะคะ ที่พึ่งอันอุดม ที่พึ่งอันสมบูรณ์ ที่พึ่งที่ไม่มีใครหรือสิ่งใดๆที่จะมาปล้นมาชิง ที่พึ่งอันนั้นคือกุศลค่ะ นะคะ ส่วน นะคะ ส่วนสิ่งที่จะฉุดเรา ลงไปสู่โลกที่ชั่ว สิ่งที่จะฉุดรั้ง ขันธ์ห้าของเราในปัจจุบันภพ พร้อมกับเป็นต้นทุนแห่งบาปในอนาคตภพ จะฉุดเราส่งลงสู่ในโลกที่ชั่ว สิ่งนั้นก็ไม่มีใครเลยที่จะมากู้ ที่จะมายืม ที่จะมาผัดผ่อน ที่จะมารับแทน นั่นคือผลของอกุศล ดูสิ แปดเดือนที่ผ่านไปในปีนี้ ค่ะ อกุศลกรรมของเราเนี่ย นะคะ ที่พลาดพลั้งบ้าง พลาดพลั้ง พลาดพลั้งจากอะไรคะ กิเลสในใจ นะคะ ถูกเหตุการณ์แวดล้อมชีวิต เบียดเบียนทำให้ชีวิตนี้ตกหลุมบาปบ้าง แปดเดือนที่ผ่านมา กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว นะคะ อกุศลเหล่านี้สำเร็จในห้วงเวลา แปด เดือนเนี้ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เศษหนึ่งส่วนสิบ อ๋อ น่าชื่นใจ หรือเศษสาม เศษ เอ่อ เศษ เศษสองส่วนสี่ หรือเศษหนึ่งส่วนสอง โอ้โห ถ้าอกุศล ในปีนี้ สำเร็จกับชีวิตข้าพเจ้า เทียบได้กับระยะเวลาเศษหนึ่งส่วนสองของแปดเดือนที่ผ่านไป ตายแล้วว่ะ นะคะ แสดงว่าหมิ่นเหม่ แต่แม้นอย่างนั้นก็ยังถือได้ว่า เรายังมีลมหายใจ ยังมีเวลา ยังมีสติสัมปชัญญะที่จะดึงห้วงเวลา ที่กำลังจะดำเนินไปผ่านไปในแต่ละวินาที แต่ละนาที แต่ละห้า สิบ ยี่สิบ นาที จนทับถมกันเป็นเหลือจำนวนเดือนอีกสี่เดือน เอาละเนาะ ฝากไว้ ค่ะ ยังไงเราถึงต้องคิดตรงนี้เหรอคะ พี่เส้นทางสายธรรม ทำไมเราถึงจะต้องมานั่งตริตรองเรื่องเหล่านี้ล่ะคะ ว่าแปดเดือนที่ผ่านไปมีอะไรในฝ่ายบวกคือกุศล มีอะไรที่มันเป็นฝ่ายอกุศล มีอะไรที่ยังไม่สำเร็จ เอ๊ะ สิ่งเหล่านี้มันเสียเวลาหรือเปล่าที่เราจะมานั่งตรึกนะคะ มานั่งคิด สิ่งที่ล่วงไปมันก็แก้ไขไม่ได้นะคะ สิ่งที่กำลังจะไม่เกิดขึ้นมันก็ยังไม่ได้สำเร็จ เราเอาเวลานี้ไปทำในปัจจุบันขณะให้เป็นประโยชน์ไม่ดีหรือ ตอบว่า ถ้าจะพูดในมุมนี้ว่าทำเวลาในปัจจุบันขณะให้สำเร็จประโยชน์สูงสุดไม่ดีหรือ ก็ตอบว่าถ้าทำได้ทำเลยค่ะ แต่สิ่งที่เรากำลังยกมาเป็นประเด็นในการสนทนาในค่ำคืนนี้ คือเรื่องเรื่องเรื่องของห้วงเวลา และการพิจารณาตรงนี้ ถามว่าโดยสภาวะธรรมแล้วเนี่ยมีประโยชน์โสติผลอะไร บอกว่ามันเป็นมันเป็นอย่างหนึ่งของธรรมวิจยะนะคะค่ะ สิ่งที่เรากำลังตริตรองนะคะ ฝ่ายบุญบ้าง ฝ่ายบาปบ้างเนี่ยค่ะนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของนะคะ เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของของของงานที่เรียกว่าธัมมวิจัย ธัมมวิจยะ ถ้าสำเร็จเป็นโพชฌงค์ก็เรียกว่าธัมมวิจยะสัมโพชฌงค์